คุณผู้ชมเคยอยู่ในสถานการณ์ที่คนคุยกับฝรั่ง แล้วคนอยากจะพูดว่าอะไรก็ได้ แล้วแต่คนสบายสบาย แต่คิดไม่ออกว่าจะพูดอย่างไรดี วันนี้โรซี่จะมาสอนประโยคต่างๆ ที่มีความหมายว่า แล้วแต่คน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคแรกเป็นประโยคที่คนผู้ชมน่าจะคุ้นๆกัน นั่นก็คือ It's up to you. It's up to you. ดูอย่างเช่น Where shall we go for lunch? It's up to you. แล้วแต่คนสิ ประโยคที่สองคือ It's entirely your choice. It's entirely your choice. แปลประมาณว่าเป็นทางเลือกของคนทั้งนั้น แต่จริงๆแล้วก็คือแล้วแต่คนนั่นเองค่ะ โรซี่จะยกตัวอย่างให้ดู Should we go to Pattaya or Hua Hin? It's entirely your choice. It's entirely your choice. แล้วแต่คนเลยค่ะสำหรับโรซี่ โรซี่ชอบพัทยามากกว่า เพราะจากบ้านโรซี่ใช้เวลาแค่1ชั่วโมง เร็วมาก ประโยคต่อไปเป็นประโยคสั้นๆ นั่นก็คือ You pick. You pick. คำนี้ไม่ใช่คุณหมู แต่เป็น pick ออกเสียงว่า pick pick ในประโยคนี้คำว่า pick แปลว่าเลือก You pick เลยแปลว่าคนเลือกเลยตัวอย่างเช่น Where shall we meet? You pick. You pick. คนเลือกเลย ต่อไปเรามีประโยคว่า I'm happy with anything. I'm happy with anything. แปลตรงตัวคือ ฉันมีความสุขกับทุกสิ่ง แต่จริงๆแล้วก็แปลว่าอะไรก็ได้ ตัวอย่างเช่น Would you like to eat now or later? I'm happy with anything. I'm happy with anything. อะไรก็ได้ ประโยคสุดท้ายเป็นสำนวนที่ฝรั่งชอบใช้กัน นั่นก็คือ The ball is in your court. The ball is in your court. ประมาณว่าลูกบอลตกอยู่ในฝั่งสนามของคน คนสามารถเลือกที่จะตีไปทางไหนก็ได้ แต่ความหมายแท้จริงคือ คนตัดสินใจเลย อะไรก็ได้ ตัวอย่างเช่น I already apologized. We can either make up or break up. The ball is in your court. อีกรอบหนึ่ง I already apologized. We can either make up or break up. The ball is in your court. ฉันขอโทษแล้ว เราจะคืนดีกัน หรือจะเลิกกันก็ได้ แล้วแต่คนตัดสินใจ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้โรซี่มีคำถามว่า Are you an easygoing person? Are you an easygoing person? คุณเป็นคนง่ายๆ สบายๆ หรือเปล่า ตอบด้วย Yes, I am หรือ No, I'm not พิมพ์คำตอบมาที่ได้คลิปนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share และกดติดตามครูโรซี่ British English ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย And if you're watching from YouTube, then don't forget to subscribe and to turn on the bell for notifications. สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.